การที่ต้องรับผิดชอบงานกลุ่มอันหนักหนาอยู่เพียงคนเดียว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนในกลุ่มเลย มันเป็นเรื่องที่อาจารย์ในฐานะคนให้งานก็รู้แหละว่ามันท้าทาย ความคิดจิตใจมากจริงๆ สถานการณ์แบบนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะเรียนรู้แหละลูก เรียนรู้ที่จะจัดการกับปัญหา เรื่องการสื่อสารเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจัดการอารมณ์ของตัวเราเองนี่แหละ มันเป็นเรื่องของการเติบโตในวัยผู้ใหญ่เลยแหละนะครับ ที่จะได้เรียนรู้ที่จะอยู่ให้เป็นน่ะ ในความไม่สมบูรณ์แบบที่เราต้องเจอในชีวิตจริง เราเลือกไม่ได้ไหมเราต้องทำงานนี้ เราจะย้ายกลุ่มก็ไม่ได้เหมือนเราอยู่ในองค์กรนี้เราต้องทำงานร่วมกับคนนี้ เราก็ต้องฝึกนะครับ หนูบอกว่าได้ลองพยายามแล้ว นั่นก็เป็นความตั้งใจที่ดีงามของหนูแหละครับ แล้วก็ เชื่อเถอะว่ามันจะส่งผลดีกับหนูในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนในสิ่งที่หนูทำนะครับ อาจารย์อยากจะแนะนำแนวทาง 2-3 ข้อที่อาจจะช่วยให้หนูรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้นะครับ อย่างแรกครับ ลองพิมพ์ข้อความสรุปงานที่ทำไปแล้วนะลูก ลงไปในกลุ่มไลน์ให้เพื่อนเห็นอย่างชัดเจนเลย แล้วก็อาจจะระบุงานที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเฉพาะเจาะจง เช่น ตอนนี้เราหาข้อมูลตึ๊ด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 ได้แล้ว เหลืองานในส่วนตึ๊ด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 อยากให้เพื่อนคนนี้ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยทำช่วยดูอะไรหน่อยได้ไหมระบุไปเลยนะครับ เอาให้มันชัดเจนแบบนี้ อันต่อมาครับ ก็ให้โฟกัสไปที่การทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย ตามที่อาจารย์ได้มอบหมายมา ไม่ต้องไปสนใจใส่ใจเรื่องความรู้สึกส่วนตัวของเพื่อน ในกลุ่มมากนักนะครับ สนใจได้แต่อย่าเยอะลูกเพราะโฟกัสที่งานก่อน การที่หนูลงมือทำเต็มที่คะแนนที่ได้มันก็จะเป็นผลของความพยายามนั้นเนาะไม่ว่าเพื่อนจะทำหรือไม่ก็ตามนะครับ อันต่อมาอันเนี้ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพกายและใจของหนูลูกการอดนอนหรือความเครียดมากๆเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้ามันถึงเวลาที่ต้องพักก็ต้องพักบ้างนะ ถ้าวันไหนไม่ไหวก็ไม่ต้องโทษตัวเอง หรือถ้าเผลอโทษตัวเองไปแล้ว ก็ต้องให้อภัยตัวเองให้เป็นนะครับ ปัญหาที่หนูเล่ามาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะหนูมีอะไรบกพร่องในตัวเองหรอกนะ แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ปกติที่มันเกิดขึ้นได้ ก็ถือซะว่าเป็นแบบฝึกหัดที่จะทำให้เราแกร่งและเก่งขึ้นต่างหากนะครับ ไม่เป็นไรนะที่หนูจะรู้สึกท้อแท้บ้างนะครับ แต่ว่าท้อแท้เสร็จแล้วก็ขอให้ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ต่อไปลูกเอาใจช่วยครับ